สวัสดีชาวสกาทุกคนนะครับอยู่ผมแล้วครับเอกนะครับวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมในส่วนของวงแหวนตัวตึงนะครับอ่าใครสนใจก็จับจ่ายใช้สอยได้นะก็การันตีหนึ่ง skin ทุกสองร้อยคูปองนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมเนาะก็เป็นในส่วนของนี่ คัมภีร์สีแดงนะครับหรืออีกชื่อนึงก็คือ คัมภีร์พิเศษนั่นเองนะก็จะมีในกิจกรรมในส่วนของนี่ จำกัดสิบครั้งนะครับก็ ก็ ก็ซื้อครับ อย่าลืมกดเปิดด้วยนะ อืม ส่วนร้านค้าเป็นในจอยเป็นในส่วนของผมแอบไปสุ่มมาครับอยู่ดีๆผมได้มันเฉยเลย แต่ผมมีแล้วนะครับ Moonlight ของมอทอสกับ Moonlight ของเอนโซเนาะ ที่อยากได้จะมีในส่วนของ skin นี้ อืม เอเซนเนียลเห็นเขาบอกว่าจะ buff ด้วยนะครับ มันจะ buff มา นี่นะครับ สุ่มครั้งละ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมาสุ่มเล่นๆกันดีกว่ามา สุ่มเล่นๆ นี่ผมบอกแล้ว เราสุ่มเล่นๆกันนะ เออ สุ่มเล่นๆสุ่มเล่นๆ นี่ skin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่เขาจะขึ้นมานี่นะ ผมอะไม่มีแค่ skin เดียว ฮะเดี๋ยวอะไรติดปากผมน่าจะข้าวนะ ผมไม่มีแค่ skin เดียวนะครับเดี๋ยวเราค่อยลองไปเปิดกันดูเนาะ ก็ส่วนใน item ก็จะมีในส่วนของอันนี้นะอัปเดตมาแพ็คกล่อง skin รวมมิตรนะเดี๋ยวเราไปดูตรงหน้ากิจกรรมก็ได้เดี๋ยวหน้ากิจกรรมมันจะขึ้นอยู่ ในส่วนของกล่อง skin รวมมิตรเริ่มสิบห้าคูปองครับ เผื่อใครสนใจก็อย่าลืมใจให้สอยได้สองเก้าศูนย์ สามสิบกล่องนะครับ อืม ก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ ในหมวดหมู่ skin นี้เราจะมีในส่วนของไอ้นี่แล้วนะ คิวเลน skin นี้แล้วก็เทลแล้วนะครับนอกนั้นเรายังไม่มีนะ พวกลอเรียลเอสตีม ซากุระฟูกิยังไม่มีแล้วก็อารัมเนาะยังไม่มีนะครับก็ในส่วนของหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากับเก้าสิบเก้าคูปองสามวันเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบเก้าเนาะมันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมไม่ได้อัดเนาะถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับก็อย่าลืมใจจ่ายให้สอยได้ ส่วนตัวจะเชียร์ในด้านซ้ายนะ เพราะด้านซ้ายมีท่าวาร์ปทั้งสอง skin เลยนะครับเป็นในส่วนของยอนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลิงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าส่วนขวามือเพียงเก้าสิบเก้านะก็เป็นในส่วนดาวินแล้วก็นี่นะอิตี้อ่ะ <laughs> ผมรักนางครับผมรักนางผมก็จะล้อชื่อมันอยู่อย่างนี้แหละมาก่อนจากกัน skin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าน่าจะเป็น skin ยอนนะ skin อื่นผมมีครบแล้วนะครับ
ข้าจะยิงดวงดาราให้ร่วงหล่นจากท้องฟ้า
ข้าจะยิงดวงดาราให้ล่วงหล่นจากท้องฟ้า นี่ ก็เป็นในส่วนของ Winter Party นะครับ เป็น skin คู่กับลอเรียลเนาะ อันนี้มีชุดแต่งด้วยนะ ก็แล้วเจอกันเจเน่บัตเน่อย่าลืมกดไลค์ล่ะ กด sub ไปนะ bye นานๆทีจะมานะครับ เพราะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ ปัญหาเรื่องปัญหาส่วนตัวนะครับ น่าจะพูดไม่ได้ล่ะ แต่เร็วๆนี้ก็อาจจะได้พูดในช่องนะครับ น่าจะมีเปิดลงเปิดไลฟ์เนาะ เดี๋ยวเราดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ ก็แล้วเจอกันเจเน่บัตเน่